นี่แม่บ้านคุณหอยสอนเนาะ
จ้า
ก็ทำบุญไปแล้วเนาะ
จ้า
ทำบุญไปแล้วนี่แหละ อันนี้ทำบุญไปแล้วเนาะ เอาร่ำรวยเด้อ ร่ำรวยเด้อ สวัสดีครับผม ครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่อนุโมทนาไปให้ ไปเอาบุญบวชนำกันเด้อ ก็ฝากในบ่าวสุริยาสิบวชพระ
ครับผม
เจ้าก็ร่ำรวยเด้อ ร้อยล้านพันล้านเด้อ ทั้งแม่บ้านเด้อ
จ้า
ครับผม ครับผม มารอไปหาเรื่อยๆ ครับผม รอไปหาพี่หาน้อง ยาย บ่ได้หวัดดีกันนน หวัดดีครับผม ยายได้มาจากตัวมัน ป๊าดโถ หนึ่ง สอง สาม บ่อ้าย
เปิดได้
อ้าย ตัวนี้เปิดเท่าใดอ้าย
32,000 ครับ
32,000 งามเนาะนี่แม่ ควายแม่เนาะ
แม่ครับ
ควายแม่งาม ตัวน้อยเปิดเท่าใดอ้าย
แม่ลูกครับ
แม่ลูกติ แม่ลูกตัวนี้เปิดไปเท่าใดครับผม
47,000 ครับ
47,000 เอ้า เปิดก็บ่แพง ลูกกับแม่ แม่กับแม่
ครับผม
บ่แม่ตั้งแต่ผู้จูงเนาะ
แม่ครับ
ฮะ <laughs> เออ ครับ ควายงามครับ ควายตัวนี้ถือว่าดี
ปีกว่าครับ
อันนี้อ้ายอนุญาตขอเบอร์ซ้าย
093 ครับ
093 060
4732 ครับ
4732 จากย่ายังครับผม
ห้อยวุฒิครับ
ห้อยอูทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม มาขอบคุณหลายๆ เด้อครับอ้ายเด้อ โชคหมานครับ เบิ่งคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เลาะไปเบิ่งเรื่อยๆ ว่าราคาสิเป็นจั่งใด สอบถามไปพี่น้องกับพิจารณา ผู้ที่ซื้อที่ขายเนาะครับ สวัสดีอ้าย ได้มาจากตัว มาจับหลายตัวจังนี่ไหม
สามตัวครับ
ลูกเขาเทิงเบิดติเฮ้อ
แม่ลูกอ้ายน้องกันครับ
อันนี้แม่
ครับ
อันนี้ลูก แม่ อันนี้ก็ลูกน้อง
ครับ
แม่เบิดบ่เฮ้อผู้เบิด
แม่สองผู้หนึ่ง
โอ้ ผู้ตัวนี้ แม่ตัวนี้แล้วก็แม่ตัวนั่น
ครับ ครับ
ขายเป็นตัวหรือขายเป็น
ขายเป็นตัวก็ขายครับ
ขายแบ่งก็ขาย ขายแยกก็ขาย
ครับ
ซื้อเบิดนี่ไปส่งเลยเนาะ
ครับ
ถืกใจไปส่งฟรีเนาะ
ครับ ส่งฟรีเลย
เออ เปิดเท่าไหร่ล่ะ เอาเป็นว่าสามตัวนี่เปิดเท่าไหร่พอ
สามสองห้า ห้อง 65,000
65,000 ราคาก็ต่อรองกันได้
ได้ครับ
คันเอาไปแล้วซื้อไปเบิดนี่เป็นฟาร์มนี่เนาะ
ครับ
ไปตั้งฟาร์มได้
ตั้งได้
65,000 ราคาต่อรองกันได้
ท้องพร้อมเลย
เอ้า แม่ไม่ท้องบ่
ครับ
นี่แม่ไม่ท้อง เท่าไหร่
3 เดือนแล้ว
3 เดือน
ครับ
เอ้า ดีตัวเนาะ สูงประมาณ 128 29 หรือ 30 พุ้น
บ่ได้วัดนะครับ
ประมาณ 130 เนาะ เอาเปิดไป 65 เนาะ เนี่ยอ้าย ถ้าเทียบพี่น้องทนจิตทนใจจะได้ควายกลุ่มนี้แหละไปนั่น
096
096
402
402
7723
7723 จากคุณพ่อยังครับผม
ห้อยจั่วบ้านไว้เหลือมเชียงขวัญ
เอ้า ห้อยจั่วบ้านไว้เหลือมเชียงขวัญ
ครับ
ใกล้ๆ อย่างตัวเนาะ
ครับ ใกล้ๆ
คันคนแถวร้อยเอ็ดนั่นเสื้อจูงไปส่งให้เนาะ
ครับ จูง
เออ จูงไปส่ง เอาร่ำรวยเศรษฐีแม่งไม่สีสดครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ พี่น้องทนจิตทนใจโทรทักเข้ามานะครับ ควายสามตัวเนี่ย คันซื้อไปแล้วเป็นฟาร์มเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
ดีบ่ดี 60,000 ก็อาจสิขาย
อาจสิขาย เว้าถืกใจลดให้อีก
ลดให้อีกครับ
ถืกใจแล้วยังสิไปส่งให้อีก
ครับ
ครับผม เบิ่งคือเก่าล่ะ ครับ ลูกหลาไอ้พ่อถามเนี่ยอีหลาได้มาจากตัวลูก
มาตัวเดียว
ตัวเดียว ห้วยเครื่องงามแต่ผู้เฮือแม่เนี่ย บักผู้น้อยบักเถิกน้อยบักเพียกน้อยเนาะโอ้ยบักหลาเอ้ยมาตลาดน้ำเขาที่ลูกหลานี่ อีหลาเปิดไปเท่าไหร่ราคาลูก 23,000ราคาก็ต่อรองกันได้เนาะ ผู้น้อยนี่ครับพี่น้องผู้เถิกผู้ผสมพันธุ์ผู้สายเสียบสายเสื่องครับดอนน้อยดอนน้อยครับพี่น้องนี่ เอาลูกหลาถามเบอร์ซะฮะแต่พี่น้องอยากโทรมาเอา 063 765 8153จากห้อยยังครับบ้านนี่ห้อยเฮา เอาลำลำเรื่อยๆเด้อสวัสดีครับอันนี้ครับลูกหลานเพิ่นอยู่เพิ่นก็เลยมาจับควายขายน้ำพ่อน้ำแม่นะครับผมมาร่ำรวยเด้อลูกหลานเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
มาแม่ลูก
แม่ลูกเอานั่นติลูก แม่นบ่ลูกแม่หรือลูกผู้นี่
แม่ค่ะ
ลูกแม่แม่กับแม่อีหลาได้วัดเบิ่งไปว่าสูงเท่าใด
143
ลูกสูง143 144ครับแม่ลูกคู่นี่นะครับลูกกับแม่แม่กับแม่ผู้จูงกับแม่พร้อมแล้ว <laughs> เอาตัวงาม เปิดเท่าใดลูกหลาเปิดเท่าใด 160,000มาครับควายตัวนี้งามท้องไปลูกหลาท้องไป ยังบ่ทันท้องครับควายตัวนี้ถือว่าดีครับเพิ่นเปิดไป160,000ควายดีควายงามต้นโตใหญ่นะครับเบิ่งทางไหนก็งามคือเก่า งามฮอดผู้จูงพุ่นละเอาควายตัวนี้ถือว่าดีว่างาม ตาแต้มแจ่มจ้ำเอิกบักพร้าวใหญ่ เอาฝากเบอร์ซะสิได้ขายเร็วๆนี่ล่ะ เบอร์ 061 030 0687 1687จากห้อยหยังครับผม ทางจังหวัด กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซ้ำร่ำรวยเศรษฐีมั่งมีสิทธิสุขครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสกโซนมาเนี่ยลูกหลานเด้อพี่น้องสนจิตสนใจควายตัวนี้พี่น้องติดต่อมาเด้อครับเพราะว่าเพิ่นฝากเบอร์เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ครับผมสวัสดีครับเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับได้มาจากตัวครับมื้อนี้ตัวหนึ่ง ปลาสูงเท่าไหร่ครับนี่
135ครับ
สูง135
พันนมเลยครับ
ฟันน้ำนมเนาะตาแต้มแจ่มจ้ำ แล้วก็ข้าวดี สูง135ครับ เปิดไปเท่าไหร่ก็ราคา
เปิดไป59,000ครับ
59,000ต่อรองกันเนาะ โอ้งามครับตีนเล็บงามใส่ได้ควายตัวนี้ปากดีปากงาม พ่อปีกลัวไป
15 เดือนครับ
15 เดือนปี 3 เดือนเนาะครับเนาะ ปี 3 เดือนควายตัวนี้ 59,000 กกหางดีก้นบักนาวตัดครับพี่น้องหางเป็นพุ่มเป็นพวง
ลูกทางอุดรบ่
ลูกตัวใดเกาะ สร้างอุดร งามตัวประคอข้อประเข็งอย่างดี เอาต่อรองกันได้เนาะ หันต่อรองแล้วไปส่งฟรีได้จักกิโล
200 โลพอ
ปาดปีไก่ให้100 กิโลปีนี้200 กิโลก็ยังเพิ่มไปเรื่อยๆแต่เจ้านี่แม่ ใจดีใจงามแท้ห้อยเอกเข้าปีนี้แม่ เอาฝากเบอร์ซะพี่เดียวเพิ่นถ่าซื้อ
เอาเบอร์
เอาเบอร์หยัง
เอาเบอร์ใหญ่แล้วนั่น
เอาเบอร์ไหนบอกเนี่ยกำลังค้นหา ได้ขายคักๆละคุ้ยมื้อนี้บ่ได้จับโดนดอกคันเสียเอกจับเนี่ย
ค่ะ
เอา
แป๊บนึงค่ะ
เอา
061
061
421
421
9594ค่ะ
9594จากห้อยหยังครับผมนี่
อัน
เอาห้อยเอกเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เอาเฝ้าขายเด้อ อย่าเริ่มเด้อบ่าวสุริยา เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสุขโสนมันครับผมนี่ครับนี่ครับผมครับผมพ่อคน
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
รูปร่องพ่อกันยังบ่เศร้า เออครับผม เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิบวชจัก3 เดือนเด้อ
โอ้บวชสิ
เออนี่แหละครับวันที่27นี่แหละกรกฎาคมสิบวชก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ไปถ่าสะก่อนเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิบวชเขาไปปฏิบัติธรรมจัก3 เดือนสะก่อนก็สิบ่ได้มาทายตลาดโคกระเบือนะครับสิพักไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าศึกมาย่ำใดก็สิกลับมาหาพี่หาน้องนะครับจังใดก็อย่าลืมอย่าเฝ้าถิ่มติดตามนะครับอย่าเฝ้าถิ่มกดไลค์กดแชร์จังใดก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสุริยา channel เด้อครับ มื้อนี้ก็ถือว่ามาบอกบุญเนาะครับเนาะมาบอกบุญกับพี่กับน้องนะครับผม
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ครับผม
สายไฟเพิ่นมา
ครับผม
สิไป
ครับสิไปอุปสมบท3 เดือนครับพี่น้องบวชบนไว้ครับ
เรียกว่าแฟนคลับเป็นบ้านสมหวัง channel สาธุนะเพิ่นนะ
ครับผมอนุโมทนาด้วยครับเด้อครับวันที่27กรกฎาคมครับ
27 กรกฎาคม
ที่จะถึงนี่แหละครับครับผม
เพิ่นเลือกนายก
ครับผมถ้าหาก
สุริยาครับ
ถ้าหากว่าบ่าวสุริยาไล่เกี่ยวก็ด้านลงยูทูบเกี่ยวด้านพระหรือธรรมะธรรมโมกอ่ะฝากติดตามน้ำเนี่ย
โอเคครับ
เป็นตะเบิงบ่เป็นตะเบิงก็ติดตามกันครับเพื่อรอบวชศึกนะครับเนาะสวัสดีครับผมอนุโมทนาทุกคนนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ ตัวเดียว โอ้สาวงามตัวนี้ท้องไป ท้องตัวใดครับท้อง สร้างอุดรเนาะจากเดือนแล้วเนาะ3 เดือนสร้างอุดร3 เดือนครับพี่น้อง ก้นดีก้นงาม นี่ครับ ครับถือว่าดีครับกล้วยตัวนี้ สูงเท่าไหร่ครับผม137 38เนาะโตประคอข้อประเข็งครับพี่น้องกล้วยตัวนี้โอ้ใส่กำลังแข็งกำลังขากำไรซีหน้าหลังตัวนี้ครับผมท้อง3 เดือนสร้างอุดร ถ้าหากว่าพี่น้องทนจิตทนใจเอาไปแล้วนี่มีเบอร์โทรฝากบ่ครับ เบอร์หยังครับผม 093 538 0638จากห้อยหยังครับผม ทางจังหวัด ศรีสมเด็จเอ้าศรีสมเด็จจังหวัดเลยเนาะลำลำรวยๆเศรษฐีนะครับผมสวัสดีครับส่งส่งมันครับผม ครับฝากบ่าวสุริยานะครับบางหันบ่าวสุริยาบอกว่าจะไปบวช3 เดือนกับถ่าสักก้อนนะครับพี่น้องเด้อถ่าสักก้อนครับผม ว่าได้
ครับสวัสดีครับ
ได้มาจากโตมานี่
คมหนึ่งครับคม
โคมหนึ่งเอ้าแม่กับลูกเต
แม่นครับ
ว่าลูกอีหยังคือยังงามเถอะแม่
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญลูกสูงเท่าใดหูจักบ่
บ่ได้วัด
ประมาณ127เนาะ
แม่น100
ประมาณแต่ว่าแม่นี่สูงร้อยเท่าใด135ฮอดบ่
38เพิ่นว่า
138เนาะแม่ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อเอิกบักพร้าวใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้ยลูกมาตีนใหญ่งามสิแม่ อ่องข้อดีอ่องข้องามลูกเก่าเจริญแม่นบ่
แม่นครับ
เอาไอ้ทั้งแม่ทั้งลูกนี่แบ่งบ่
เปิดไว้ 170,000ครับ
แม่ลูกเปิดไป170,000แต่ว่าขันเอาแต่แม่เด้บัดนี้
แต่แม่ก็สิ10หนึ่ง
11 100,000ลูกเจ็ดรวมเป็น170,000แต่ว่าก็ต่อรองกันได้
ครับ
ใกล้ไกลก็ส่งฟรีได้จักกิโลเนาะ
ร้อยครับ
100 กิโลเกินจะค่อยคุยกันเนาะ นี่ครับกล้วยตัวนี้โอ้ก้นอ่อนซ้อนดิเอ้าได้ท้องบ่ ท้องในเดือนกว่า กาผ่านในหนึ่งรอบแล้วเนาะแต่ยังบ่ทันได้ผ่านการตรวจ เอาลูกเก่าเจริญแม่ครับนี่เพิ่นเปิด170,000ครับ170,000เท่านั้นครับพี่น้องโทรศัพท์ติดต่อมาเด้อครับเด้อ เอาไอ้ฝากเบอร์ซะเบอร์ 080 733 4506จากห้อยยังครับผม ครับจังหวัด ยะโสธรครับผมสวัสดีครับสุขโสวันมาครับบ่าวสุริยะห้องใส่ดินี่เพราะว่าหูมันบ่ได้ค่อยได้ยินปานใดเอาสุขโสวันมาครับผม ไว้ไปทางนี้จังหน่อยครับผม สวัสดีครับ ได้มาจากโตมาเนี่ย โตเดียวโตเดียวแขนมันบ่โตเดียวแขน อุ้ยอ่อนซ้อนเนาะ สูงเท่าไหร่หัวจักบ่ห้อย
สูง140บวก
140บวกโอ้ยอ่อนซ้อนก้นเนาะแขนมันคนบ่ห่างนี่เฮา ตบอยู่เบิดมือ เออ ท้องไป
ท้อง4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือนท้องตัวใด
ท้องพอสร้างอุดร
สร้างอุดรเนาะท้องสร้างอุดร4 เดือนครับพี่น้อง อันนี้ท้องสร้างอุดร4 เดือนก้นดีก้นงาม ก้นบักเวอร์ตัดโอ้ยสูง ตีนเล็บงามโตเน่าปานเลือดดำน้ำ ข้อดีอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวดี เป็นตะกินหญ้าดีเนาะ
พอเรื่องกิน
ให้ว่า3 ไร่บ่พอกิน
บ่พอกิน
ขันปล่อยเข้าไปแล้วเล่มบ่ต้องไปซื้อเครื่องตัดหญ้ายากเอาควายตัวนี้ไปเล่มเบิด
ดาวไถ
ฮะ
เนี่ยดาวไถครับ
แม่นบ่ไถหญ้า
ห้องไว้99,000ครับ
99,000เอ้าราคาก็บ่สูงเนาะบ่ฮอดแสน ต่อรองก็ได้
ตรงที่อีก100 กิโลเมตรนะ
ฝากเบอร์ซะยะอายบ่นี่ ครับผมบ่นี่
098
098
431
431
0282ครับ
0282
ครับ
จากห้อย
ห้อยกอบละเอ็ดจตุครับ
ครับผมจังไหนบ่าวสุริยะฝากนะครับเพราะว่าบ่าวสุริยะสิ ลาไปบวช3 เดือนเนาะ
ครับ
ได้บาได้บนว่าบวช3 เดือนถ้าเกินนั้นก็สึกย่ำไหนยังค่อยพ้อกัน
ครับ
แต่ช่วงระยะนี้บ่าวสุริยาค่ะ สิมาไล่ควายอยู่ครับแต่ว่าต่อไปคลิปต่อไปอาจจะไล่เกี่ยวดันธรรมะธรรมโมเพราะว่าจะเข้าพรรษาพอดี
ครับ ครับ
จังไดก็ฝากห้อยน้ำกับพี่น้องนายห้อยทุกคน
ครับ ครับ
ตลาดพอคุณพ่อคุณแม่ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
ครับ
เอาวันที่27 กรกฎาคมบ่าวสุริยาขอลาไปบวช3 เดือนนะครับเด้อหลังจากนั้นจังค่อยคุยกันนะครับอย่าเฝ้าถิ่มติดตามเนาะ
ครับ
อย่าเฝ้าถิ่มก็เลยก็แชร์จังไดก็ติดตามให้บ่าวสุริยา
ติดตามเขาแล้วกัน
ครับ
คนมากันเนาะ
ครับผมอ่ะสวัสดีครับโซมันครับผม
ครับ
หาพี่หาน้องนะครับผม มื้อนี้ควายหลายครับมื้อนี้ ตอนเช้าๆควายบ่ทันหลายมื้อนี้ควายเขามาหลาย ก็เลยสิรอเบิ่งจะข้าวนะครับผม ทางนี้ก็มีครับผม บ่เจือนปานใดครับมื้อนี้ถือว่าตลาดแห้งนะครับบ่เจือนนะครับ บ่เจือนบ่หยัง ตลาดแห้งจักหน่อยอากาศบรรยากาศดีเนาะครับผม เลาะไปเบิ่งจักหน่อยครับผม มาพ่อของใหญ่พ่อของใหญ่ของสูงครับนี่ โอ้ยอ่อนซ่อนครับควายตัวนี้ แต่ว่าแม่ฮือผัวว่าท่านหูเนาะป๊าดเขาไม่น้อยเนาะ เขาสูงดีแต่นี่แม่ ป๊าดโต เขางามปากงาม เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิได้ถามเพิ่นอยู่ดอกว่าสูงเท่าใด ราคาเท่าใดผมสิได้ถามอยู่ดอกครับให้เพิ่นต่อรองกันก่อนครับผม ตาแต้มแจ่มจ้ำเอิกบักพร้าวใหญ่ตีนเล็บงาม วงเขาออกกว้างดีครับผมโอ้ย อันนี้ยอดไทยให้พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้นี่ครับเพิ่นกำลังเบิ่งราคากันอยู่ครับผม อ่ะ นายห้อยเพิ่นกำลังติดต่อราคาต่อรองราคากันอยู่ อ่ะบ่ได้ถามดอกให้เพิ่นคุยกันซะบัดนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอกครับควายตัวนี้ว่ามันไงมันสูงนะครับผม อ้ายจะเปิดตัวได้อ้าย โอ้ เอา ราคาก็ต่อรองกันได้ตัวเนาะ เอาให้เพิ่นต่อรองกันซะก่อนเด้อครับผม นี่ครับมาพ่ออีพ่อใหญ่เสียงนะครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อได้มาจากตัวครับผมมัน
พอได้มานี่แหละสองตัว
สองตัวนะพ่อ
แมน
อันนี้แม่ที่พ่อนี่
อันนี้แม่ครับ
แม่ครับสูงเท่าไหร่พ่อ
อันนี้สูง138ครับ
สูง 138ตาแต้มแจ่มจ้ำเนาะ
ครับ ครับแมน
อ่องข้อดีเอิกบักพร้าวงาม
ครับ
สูง138ค่อยแม่สาวที่พ่อเพิ่งพ่อสมมาแล้ว
ครับ กล้วยได้ลูกตัวหนึ่งแหละครับ
ได้ลูกตัวหนึ่ง
แมน
แบ่งแยกไปแล้วลูกเนาะ
แบ่งแยกไปแล้วครับ
ครับเปิดได้เท่าไหร่พ่อนี่
อันนี้เปิดไว้65,000ครับ
65,000นะครับ
แมน
ราคาก็บ่สูงเนาะก็ต่อรองกันได้
ครับราคาก็ธรรมดาครับกันตั้งแต่กี้นี่มันแสนกว่าพุ่น
บ่มีหม่องตำหนิตัวเนาะ
ครับบ่มีหม่องตำหนิแต่วานบ่มีคุยครับ
มีนมซีหวีหนึ่งเนาะ
แมน
ครับผมอีพอเปิดไว้ราคาเท่าไหร่ก็บ่หัน
พอเปิดไว้เท่าใดก็พอลืม
ก็พอผมก็ลืมเหมือนกันไม่พอ
67
67 จังค่อยต่อรองกันเนาะเอามานี่โตนั่นนี่พ่อ
แมน อันตัวนี้นี่เปิดไว้ 49
49
เอออันนี้ควายบ่ทันได้แขวเด้ครับ
บ่ทันได้แขว
บ่าวสุริยาแต่ว่ามันไปลอยเสื่องครับได้6 เดือนแล้วครับ
เอ้า ลอยเซิง
ครับ
ว่าคือยังมักลอยเถอะเนาะ
แต่ว่าลอยก็บ่แม่นลอยตัวขี้ไล่เด้ครับ ไปเสื่องเจ้าขาใหญ่ครับ
ล อยหมูโดดบ่ถึงกันบ่
แม่น
ป้าดถ้าบ่มันธรรมดาเนาะ
บัดเพิ่นนำมาเอาเงินขาดเสื่องพอจังหูจักว่าควายข่อยไปลอย
ท้องจักเดือนแล้วพ่อ
ท้อง6 เดือน
6 เดือนแสดงว่าเลี้ยง4 เดือนสิได้ไปกินบักไข่สา
ครับเลี้ยงอีก 4 เดือนได้กินต้มน่องครับ
ผู้ใดบ่มีผักอีเลิศก็ไปปลูกไว้
แม่น
คันมีพี่มีน้องมีผักอีเลิศก็ไปขอเพิ่นไว้เนาะ
แม่น
เอาพอเทั้งสองตัวเอาตัวนี้เปิดไปเท่าใดก็พอนี่
49ครับ
49เทั้งสองตัวนี่อีพอห้าเพี่น้องเอาไปที่ไปส่งได้จักกิโลพอส่งฟรี
ส่งคือเดี๋ยวนี้นี่คันซื้อคันบ่ต่อราคาควายส่งฟรีตลอดครับ
ตลอด
แม่น
ทั่วอีสานทั่วไทย
ครับทั่วอีสาน
ขันต่อจังค่อยคุยกัน
คันต่อจังค่อยคุยกันครับ
ครับผมเอาฉะนั้นอีพออนุญาตด้วยครับถ้าได้พี่น้องเพิ่นอยากได้โทรมานี่พอมีเบอร์บ่ครับผม
ครับมีครับมีครับ
เบอร์ยังครับผม
086
086
053
053
7817เบอร์เก่าเบอร์เดิม
7817 เบอร์เก่าเบอร์เดิมอีพอเสียงเทวดาสนามเอาร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีสำบายตลอดได้อัพอเด้อสาธุครับ
บ่เสียงเทวดาสนาม คร บขอบคุณอะไรครับครับ
อีพอเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับย่าได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ไปมาสี่โตครับ
สี่ตัวเนาะเอาตัวนี้ก็เนาะครับ เอานี่แม่นแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับแต่ว่าแม่ก็ขาย
เอา โอ้แม่ก็ขายลูกก็ใส่ละลูก
พูดลูกครับลูกตัวนี้เข้า
ครับโอ้นี่ติครับลูก
จะมาแม่ แม่ลูก
ลูกงามครับลูกตัวนี้งามแม่ก็งามลูกก็งาม
หาครับ
ลูกทั้งสองตัว ลูกเอาลูกตัวเดียวครับผมอันแม่ตัวหนึ่ง โอ้ครับงามครับควายตัวนี้ สูงเท่าไรครับผม
สูง131 32นี่เหรอพ่อ
สูง 131 32นะครับท้องไปนอ
ท้องครับท้องไงแล้ว
ท้องตัวได้ไปหูจักบ่
อยู่บ้านๆเนี่ยครับ
บ้านๆเฮาแบบผสมพันธุ์ตัวใหญ่เนาะพอพันธุ์ตัวใหญ่
แม่นครับ สม300เนี่ยพ่อ
เปิดไปเท่าไรครับแม่ลูก
เปิดไป60,000ครับ
60,000นะครับนี่เด้อครับลูกว่ามันตูกตัวนี้ครับนี่ลูกครับผม
ลูกตัวนี้เข้าก่อนครับ
ลูกตัวมีเข้าครับเนาะเอาลูกตัวมีเข้า60,000
ครับ60,000 ง่ายๆโลด
60,000 ราคาต่อรองกันได้
ต่อรองอะไรเล็ก
ใกล้ไกลส่งฟรีไปไหนจากกิโลครับผม
ส่งที่100 โลพ่อ
เกินนั้นยังค่อยคุยกันเนาะ เอาง่ายฝากเบอร์ซะสิได้ขายเร็วๆ
082
082
1522
1522
606
606จากหอยยังครับผม
ซื้อต้อมครับ
ต้อมทางจังหวัด
พูดละครับทั้งยโส
ครับ
ศรีเกตละ
ยะโสศรีเกตสวัสดีครับผมสวัสดีครับสุขโซนมานะครับเด้อครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับพ่อ ครับพ่อ
ครับนี่พวกควายกำลังเข้ามาหลายนะครับผม นี่ครับ รถควายก็หลายรถงัวก็หลายครับพี่น้องเพิ่นเขามา ต่อเชี่ยวกันเลยนะครับตลาดบ้านน้องแกครับตอนเช้าบ่หลายครับบัดนี้คนหมดหลายควายก็หลายเอามาหลายครับผม โอ้แม่ดันกันเข้ามา บ่แม่นหน่อยเลยครับควาย อันนี้ครับบรรยากาศครับตอนประมาณ 6:30 น.ควายหัวตะเข่ามานะครับผม นี่ครับ นี่ครับท้ายมึงไปเรื่อยๆนะครับผม นี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศนำควายเข้าไปนะครับผม อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อ ครับผม สวัสดีครับ